ครับสวัสดีครับวันนี้มาดู Chevrolet Zafira ปี 01 นะครับ เป็นรุ่น 2.2 เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบลำก่อนนะครับผม เป็นรถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับรอบลำบางสีเดิมนะครับ สีที่เก็บ ทำใหม่ทั้งคันนะครับเพราะว่า สีเดิม ลอกด้านหมดแล้ว นะครับสีมันด่างนะครับ โอเค ยางปี 21 นะครับดอกเต็มนะครับยางค่อนข้างใหม่เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องนะครับนะครับสีฝาโปรงหน้านะครับผม ครับ ภายหน้ายังใสนะครับ ครับภายในห้องเครื่องนะครับผม นะครับหน้าเดิมร่องเดิมตะเข็บเดิมนะครับ แบตเตอรี่เบิกใหม่เลยนะครับผม นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องนิ่งมากนี่ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับนะฮะไม่สั่นเลยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง บล็อกเดิมลงใหม่ นะครับเครื่องใหม่ ลงเล่มแล้วเครื่องตัวนี้ยังไม่ได้ติดแก๊สนะครับเครื่องตัวเดิมถึงจะติดแก๊ส โอเค แอร์เย็นนะครับความร้อนปกติพัดลมทำงาน2ตัว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ โอเค ภายในนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานทั้งหมดใช้ได้หมดนะฮะขึ้นลงได้ปกตินะครับผม นะครับเบาะคู่หน้านี้ตัวนั่งนี่ขาดนะครับเฉพาะคู่หน้า นะครับ แผงภายในอะไรก็ยังสวยอยู่นะครับ นะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับผมแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นทั้งหน้า จอหน้าด้านหน้าแล้วก็ ด้านบนนะครับผมอันนี้แผงภายใน นะครับภายในด้านหลังครับผม เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่ม ภายในด้านท้ายนะครับผม อันนี้เบาะไม่ได้พับขึ้นมานะฮะแต่เบาะพับขึ้นมาได้ไม่ขาดนะครับ ผมแผงข้างอะไรพวกนี้ก็ยัง ดูดีนะครับ แอร์หลังนี่ออกเย็นนะครับแต่ว่าช่องแอร์นี่หายไปหนึ่งอันนะครับ ครับโดยรวมเท่าที่ลองขับดูนะครับผมช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังนะครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มความร้อนปกติ นะครับผม อยู่ในสภาพที่ยังใช้งานได้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ภาษีเป็นกันยายน 65 นะครับ ต่อ 2 ปีนะครับผม ครับลองดูนะครับ Chevrolet Zafira ปี 01 นะครับ เครื่อง 2002 ขอบคุณครับ